นะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกามาอยู่ด้วยกันมาจนถึงเวลาขณะนี้นะคะ
อืม ครับ
ข่าวดีทหารโคราชเขาไปช่วยรับซื้อผลไม้แล้วก็พืชผลทางการเกษตรจากพี่น้องเกษตรกร
อืม
โดยตรงค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย
ครับ โอ้โห
ขายไม่ได้
เอ๊ะไหนใครว่าแตงโมขามทะเลสอไม่มีแล้วเขายังปลูกกันอยู่เยอะนะ
ค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะเป็นภาพของกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารีนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่2เนี่ยจัดกำลังพลลงพื้นที่ไปช่วยรับซื้อแตงโมจากเกษตรกรโดยตรงที่ไร่ลุงจอยบ้านดอนมะเกลือตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้
แหมภาพนี้นะ น้องเบล
ค่ะ
ทหารนั่งรถเขาเรียกรถตุ๊กๆใช่ไหม
อันนี้ก็สนุกเลยใดๆออกจากกรม
สนุกเลยอย่างเงี้ยออกหน่วยนี่โอ้ยิ่งมีสาวๆไปเก็บแตงโมนี่เนาะ
ค่ะได้ไปช่วยชาวบ้าน <laughs> ไปช่วยรับซื้อนะคะจากเกษตรกรโดยตรงค่ะ เพราะว่าเนี่ยทหารก็กำลังพลเนี่ยมีจำนวนมากแต่ละวันนี้ต้องรับประทานกันเยอะ
อืม ขนเองซื้อเองกินเอง
ค่ะ
โอ้โหอะไรจะดีกันนะโอ้ลูกใหญ่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่ยังมีแตงโมเยอะนะที่ขามทะเลสอในใครว่าหมดแล้วไม่ปลูกแล้วโอ้ยังมี
ค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะทางด้านของกองทัพภาคที่2โดยพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่2ค่ะได้มีการเร่งเดินหน้าโครงการนี้นะคะซึ่งเป็นโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรเนี่ยให้ออกมารับซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
เออ
เพื่อนำไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลทหารกองประจำการภายในหน่วยได้รับประทานพืชผักสดๆ
ครับ โอ
ตรงจากสวนนะคะ
้เออ แม่นะ ดีดีดีเอาไปต่ออันนี้อีกหน่อยอีกหนึ่งอาชีพในช่วงนี้